พอเริ่มไถก็มาเลยครับมาทุกคืนนี่แหละรอยตรงนี้จะเป็นรอยประจำตรงนี้
ครับ
ประจำเลยทุกปีคือต้องข้ามตรงนี้ผมก็เลยเปลี่ยนจากก่อนนั้นนี่เอาท่อไว้นู่นก็เลยเปลี่ยนไว้ทั้งนี้ เพราะตรงนั้นมันต่ำ
นี่กำลังจะปลูก
ขาดประจำ
ข้าวโพดใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็กำลังจะปลูกอีกรอบต่อไปเนี่ยครับ
อันนี้เขาข้ามมาทำอะไรครับ
กินอ้อย
มากินอ้อยกินมันครับตรงนี้มันเห็นไหมหายเกลี้ยงเลย
อืม
หายเกลี้ยงมันนี่สวย กินหมดแล้วก็มากินอ้อย
ครับ ก็คือเรา
ถอดกินอ้อยยอดอ้อย
เขาข้ามมาแล้วก็มากินพืช
ใช่ นี่รอยขึ้นครับ รอยขึ้นแล้วก็รอยขึ้นตรงนู้น นี่ใช่หมดเลยตรงที่เห็นว่างๆใช่หมดเลย
ครับปีนี้เขาขึ้นมาบ่อยไหมครับ
บ่อยมากครับแทบจะทุกคืนทุกคืนก็ว่าได้ครับทุกคืนเลย
ปกตินี่เขามาบ่อยอย่างนี้ไหม
บ่อยครับช่วงอันนี้ผมเก็บข้าวโพดไปนี่คือ ผมหักข้าวโพดทิ้งไว้มากินข้าวโพดในถุงเลย มากินแบบ กินแล้วก็ไป
ครับในช่วงนี้นะครับก็เกิดปรากฏการณ์เอลนีโญนะครับตามที่พวกเราทราบกัน เกิดความแห้งแล้งนะครับหันไปทางซ้ายมือนะครับเป็นหางเขื่อนลำปลายมาศ ซึ่งเมื่อก่อนเคยมีน้ำนะครับช่วงนี้แห้งแล้ง จึงทำให้ช้างป่าสามารถ เข้ามาโดยง่าย โดยเฉพาะพื้นที่บริเวณนี้นะครับจะมีแปลงข้าวโพดแปลงอ้อยของชาวบ้าน ซึ่งก็เป็นพืชที่ทางช้างป่าชอบอยู่แล้วนะครับ พวกเราจึงมาดำเนินการนะครับมีเครือข่าย เฝ้าระวังช้างป่าและสัตว์ป่าออกนอกพื้นที่อนุรักษ์ตำบลบ้านราษฎร์แล้วก็ชุดผลักดัน ช้างป่าของอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ มาร่วมด้วยช่วยกัน เพื่อเฝ้าระวังบริเวณนี้นะครับ เพราะว่าในห้วงครึ่งเดือนที่ผ่านมาช้างป่าจะออกทุกวันนะครับ 17:30 น.ก็มาเห็นตัวแล้วนะครับ พวกเราจึง หาที่กำบังที่ ปลอดภัยสูง นะครับ จึงเป็นที่มาของหอเฝ้าระวังแห่งนี้ครับ ช้างป่าทับลานจะเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับ เมื่อก่อนจะแอบมาดึกๆ พวกเราหลับหมด ในห้วงนี้มากลางวันบ่อยมาก ก็ด้วยข้างในแห้งแล้งเขาไม่มีอาหาร เขาไม่มีทางเลือกนะครับ ต้องกินให้อิ่ม ฉะนั้นเขาจึงเปลี่ยนเวลาออกมาครับเราได้ข่าวจากเครือข่ายทางฝั่งสัตว์ตะเคียนครับ มีเครือข่ายเดียวกันที่เห็นเขาก็แจ้งนะครับ เจอกันก็แจ้ง ก็น่าจะมาใกล้แล้วนะครับ ซึ่งก็เตือนให้พี่น้องเราทางฝั่ง ที่มีช้างออกให้ระมัดระวังนิดนึงในห่วงนี้ครับ